สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกับ ช่องพังทองเงินช้างไทยอีกแล้วครับ วันนี้ไม่มีแขกนะครับ วันนี้ไม่มีแขก ช้างก็พากันมาเล่นทรายนะครับ โอ้น้ำท่วม น้ำก็ท่วมลานแสดงนะครับ โมเม่มาเบียดอะไรโมเม่ไม่ไปเล่นทรายกับเขาโมเม่ ครับสามี ยังไม่อยากจะไปนะยังคิดถึงน้องไอด้า
มาซ้อมครับผมแล้วก็พักผ่อนได้นะครับ
ช้างก็พากันมาซ้อมนะครับไม่มีแขกวันนี้น้ำก็ท่วม สุพจน์ก็ซ้อมนะครับ ซ้อมชุดบาส โอ้กำแพงกับแสนคำนะครับ ตัวเล็กนอนอยู่นู่น กำแพงนะครับ <laughs> ดูกำแพงครับกำแพง ตัวเล็กสุดนะครับน้องเล็กสุด เอาโมเมคุมหรือ จะไปหาแม่เม คิดถึงแม่คิดถึงแม่จันทิพย์นะครับหรือคิดถึงน้องไอด้านี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาหาน้องไอด้าแล้วโอ้ อยู่แล้วอยู่
วันนี้ไม่มีแสดงนะวันนี้
ไปแล้วไปแล้ว ใจคิดถึงแม่ เจ้าหน้าที่ทำอะไรนุ่นเจ้าหน้าที่ <laughs> เมย์จะไปหาแม่อย่างเดียวเลยแม่ <laughs> ไม่เล่นเลย จะไปหาแม่อย่างเดียวเลยมาหาน้องไอด้าอย่างเดียวเลยนี่เลย มาหาเพื่อนอย่างเดียวเลยดู ดูครับ พี่กับน้องนะครับทำ <laughs> คือพี่กับน้องนะครับ คำ เป็นคำครับน้องกำแพงนะครับ ดู จะกลับแล้วนะครับพากันจะกลับแล้ว
ถืออ้อยก่อนนะครับผมมีแม่ซื้อให้200คะแนนนะครับ
ดูคำครับ กำแพง
คนละมัดนะ
เนี่ย เราไม่ไปแล้วเมย์จะไปไหนอีก <laughs> อย่าแย่งอย่าแย่ง กำแพง ได้ยินว่ามีอ้อยนะครับตื่นเลย เอาไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ได้ยินมา200คะแนน
ได้ยินว่า200คะแนนกำแพงตื่นเลย
กำแพง มัดนะครับมัด
อันนี้ก็เป็นแม่สายฟ้านะครับซ้อมชุดบาสอยู่นะครับ ดาวสวัสดีครับเร็ว ครับ ช้างเผือกนะครับ <laughs> น้อง กำแพง พี่กับน้องนะครับพี่กับน้องนี่แท้ๆเลยนะครับแสนคำกับกำแพงนะครับ แม่เดียวกันพี่กับน้องแท้ๆเลย เอาเมย์ไม่ไปเล่นกับเขาเมย์ไปอยากไปหาแต่ แม่นะครับ
โว้ยทำไม
เดี๋ยวมาให้มามีสายฟ้าก่อน
อาเมจะไป <laughs> โอ้ น้องโชคครับ <laughs> วันนี้เสียสร้อยครับสร้อยเสียโชคไม่ใส่ <laughs> ดูครับพี่กับน้องนะครับดูเล่นกันเอาเยอะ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 ทำอะไรนะแสนคำ <laughs> เด้อครับ
ขอบคุณนะครับผมรอบบ่ายเลยรอบบ่าย เลยรอบบ่ายเลย
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับแม่ๆครับ
รอบข้างครับ
ควานเขียวนะครับควานเขียว
สตาร์ทแล้วรอบข้างออกไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> เริ่มแล้วเมย์เริ่มแล้ว เมย์เริ่มออกลายแล้วเมย์เริ่มออกลายแล้ว
พี่กับน้องครับ นะครับ
ดูพี่ทับน้องแล้ว พี่แสนคำทับน้องแล้ว
แม่เดียวกันน่าจะเป็นคนละพ่อนะครับ
แม่เดียวกันแต่คนละพ่อนะครับ
แป้งทอดกำแพง
<laughs> ชุบแป้งทอดเลยแสนคำเอ้ยกำแพงนะ ดูใกล้แล้วใกล้จะถึงอ้อยแล้ว เฮ้ยนะ <laughs> สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับ โอ้ย